ข้อ 28 ผ้าเช็ดหน้าโหลละ 114 บาท ขายไปผืนละ 11 บาท ได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ 1 โหลเท่ากับ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขายไป 1 ผืน 11 บาท ถ้าขายไป 12 ผืนจะได้กี่บาทนะคะ ก็ต้องนำ 12 มาคูณ 11 นะคะ แล้วก็ลบด้วย 114 ค่ะ วงเล็บเปิด 11 คูณ 12 วงเล็บปิด ลบ 114 ทำในวงเล็บก่อนนะคะ 11 คูณ 12 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 1 เป็น 2 1 คูณ 1 เป็น 1 1 คูณ 1 เป็น 1 นะคะ นำมาบวกกัน 2 ไม่มีตัวบวกยกลงมา 2 บวก 1 เป็น 3 1 ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะ ได้ 132 นำ 132 ไปลบกับ 114 ค่ะ 132 ลบ 114 2 ลบ 4 ไม่ได้ มีอยู่ 2 ขอยืมหลักหน้ามา 1 นะคะ เป็น 12 3 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 2 12 ลบ 4 เหลือ 8 2 ลบ 1 เหลือ 1 1 ลบ 1 เหลือ 0 นะคะ จะได้ 18 ตอนที่เราขายไปเราได้เงิน 132 บาทนะคะ ตอนที่เราซื้อมา 114 บาท เพราะฉะนั้นตอนที่เราขายไปได้เงินมากกว่าตอนที่ซื้อมานะคะ ก็คือได้กำไรนะคะ ข้อ 28 ได้กำไร 18 บาท